ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปของชาววันพฤหัสนะคะ ค่ะ ชาววันพฤหัสในสัปดาห์นี้นะคะ จับได้ไพ่ Strength ค่ะ ค่ะ แสดงว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ชาววันพฤหัสนะคะ ค่อนข้างที่อยากจะทำอะไรที่มันท้าทายเด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็ชอบการแข่งขันมากเป็นพิเศษนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ รู้สึกว่าอยากปะทะอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ อยากจะแข่งขัน อยากจะท้าทาย อยากจะทำอะไรที่มันแบบว่าต้องแข่งกับคนอื่นอยู่เสมอนะคะ เรื่องการงานเหมือนกันค่ะ ชาววันพฤหัสในสัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์ที่ได้ทำงานที่ต้องช่วงชิงมาซึ่งให้ได้มันนะคะ ซึ่งก็จะสำเร็จได้ดีด้วยค่ะ เรื่องการเงินของชาววันพฤหัสนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เงินคุณมีแน่นอนค่ะ แต่ว่ามันจะแลกมาจากการเหนื่อยล้วนๆเลยนะคะ จะไม่ได้เงินจากความฟุกหรือการพนันอะไรทั้งนั้นค่ะ จะได้เงินมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองล้วนๆเลยค่ะ ในช่วงสัปดาห์นี้ของชาววันพฤหัสนะคะ ค่ะ เรื่องความรักของชาววันพฤหัสนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ คุณนะคะค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจนะคะ แล้วก็อีกฝ่ายนึงเนี่ยก็จะตามใจคุณได้ดีด้วยค่ะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ เขาจะอวยคุณแล้วก็ยอมคุณนิดนึงนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ค่ะสำหรับคนโสดนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ก็ไม่คิดเรื่องนี้เลยนะคะ ไม่ได้คิดเรื่องความรักเลยนะคะ คิดแต่เรื่องงานแล้วก็อยากจะลุยกับงานอย่างเดียวเลยค่ะ สุขภาพของชาววันพฤหัสนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ แข็งแรงดีนะคะ ออกแนวบ้าพลังนิดๆด้วยค่ะ ชาววันพฤหัสในสัปดาห์นี้นะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ใครนะคะที่สนใจตรวจดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่นะคะ ก็ให้คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือไม่ก็ inbox เข้ามาค่ะ ขอบคุณมากๆ